สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่ในเอาชีวิตรอดในโลกมิติของ Warden กันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปสู่มิติของ Warden ได้เนี่ย เราจะต้องมีของพร้อมก่อนนะ เพราะว่าในโลกมิติของ Warden เนี่ย มันก็จะมีสัตว์ที่เป็นพวก Warden ต่างๆนะคะ หลากหลายชนิดเนี่ยค่อนข้างจะโหดเหมือนกันเนอะแล้วก็ตีเราแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปฟาร์มของกันก่อน อันนี้จะเป็นปากทางเข้าถ้ำที่จะไปสู่มิติของ Warden แล้วนะ
โอ้โหเรายังไม่มีของสักอย่างเลยมงไม้ก็ยังไม่มีเราจะไป Warden ได้ยังไงอ่ะ
นี่ไงข้างนอกเนี่ยพี่เคนอาชีพเก่าอะไรนะอาชีพเก่าเราคือต้องมาตอกไม้กันก่อน
ไม่น่ารอดนะพี่เคนว่านะวันนี้
เอ้ยอย่าเพิ่งคิดไปไกลดิเรามาที่นี่เพื่อ challenge กันไม่ใช่หรอ
challenge ว่าใครจะตุยก่อนกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ challenge ว่าเราจะเอาชีวิตอยู่รอดหรือเปล่าในมิติของ Warden ยังไงล่ะ
งั้นถ้างั้นนะพี่เคนรีบตัดไม้กันดีกว่าจะใช้เยอะแล้วในวันนี้
แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้อง craft อุปกรณ์ยังชีพเบื้องต้นกันก่อนเนาะเพราะว่าเราต้องการพวกชุดเกราะเหล็กนะคะแล้วก็ดาบเหล็กแล้วก็พวกโล่เนี่ยเอาไว้ให้อุ่นใจกันนะ
โอ้ยดูดิแถวนี้เขามีเหล็กเต็มเลย
ตอนนี้ต้องเอาหินก่อนแล้วแหละโอ้โหหินแถวนี้มันก็เยอะอยู่นะแต่ก็ใช่ว่ามันจะใช้ได้หมดทุกอันนะบางอันเราก็ไม่อยากจะตอกโดนมันหรอกเนาะเอาละตอนนี้ก็เก็บหินได้เยอะแล้วล่ะเรามา craft อุปกรณ์ของเรากันก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปตอกเหล็กกับโคกันก่อนนะคะโอเคได้มาละเราไปตอกเหล็กกันต่อดีกว่าเนาะรู้สึกว่าแถวนี้มันก็พอจะมีเหล็กให้เราตอกอยู่บ้างอะนะ
น่าจะพออยู่นะเนี่ย
เอ้ยไม่น่าจะพอทำชุดเกราะหรอกแต่ว่าถ้าเราทำพวกอุปกรณ์ยังชีพเบื้องต้นเนี่ยน่าจะพอทำได้อยู่นะเดี๋ยวเรารอเผาเหล็กแป๊บนึงแล้วกันเนาะโอเคได้เหล็กมา3แท่งแล้วเรากะว่าจะทำเป็น pickaxe เหล็กกันก่อนละกันนะเพราะว่าจะได้ตอกของได้เยอะขึ้นนะคะ
นี่ไงเหล็กปื้มเบย
เอ้ยมีเยอะพอเหรอรู้สึกว่าเท่าที่เขาดูผ่านๆตามันจะไม่พอกับชุดเกราะเหล็กนะ
อุ้ยแต่อ้อมพี่เคนไม่กล้าเข้าไปข้างในเลยพี่เคนรออยู่ข้างนอกได้มา
ไม่ได้เราต้องเข้าไปด้วยกัน
จริงนี่
มันเป็นมิติพิศวงเรา <laughs> ต้องเข้าไปด้วยกันนะพี่เคน
อุ้ยมันน่าพิศวงเหลือเกิน
เราห้ามแยกคอกันเด็ดขาดเลยนะถ้าแตกคอแล้วเมื่อไหร่เราไปไม่ถึงเลยนะเราตุยเย่กันกันยังไม่อยากตุยเย่ตอนนี้นะเพราะว่าข้างในอ่ะเท่าที่เราดูแบบในวิกิอ่ะมันค่อนข้างจะมีหลายตัวเหมือนกันนะที่มันแบบชอบโจมตีเราก่อนนะเนาะตอนนี้ก็เผาเหล็กมาได้ประมาณ20แท่งแล้วล่ะน่าจะพอนะคะเดี๋ยวเรามา
ไม่งั้นเราจะตายไม่ครบนะ <laughs> น่าเลย
craft พวกชุดเกราะและอุปกรณ์กันก่อนเนาะเริ่มจากดาบเหล็กก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวเขาทำ pickaxe เหล็กเผื่อพี่เคนเพิ่มแล้วกันเนาะ
ว้าวขอบคุณนะ
ไม่ต้องขอบคุณพี่เคนเพราะว่าเราต้องใช้ด้วยกันนะโดยเฉพาะพี่เคนเนี่ยโอ้ขอบอกเลยว่าพี่เคนอะได้ของช้าช้า
กะจะรออยู่ข้างบนทีเดียวเชียว
เฮ้ยเราไม่ได้นี่เราต้องไปด้วยกันเดี๋ยวมันหลงทางนี่พี่เคนฝนตกแล้วไปกันเถอะ
โอ้ยเร็วเข้าอ้อมดูดิ creeper มากันใหญ่แล้ว
มันเริ่มมืดแล้วนะตอนเนี้ยเขายังไม่อยากให้ของของเขามันแตกไวนะเคนทำโคเลยพี่เคนทำท็อตเลยนะ
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้วใช่เปล่าโอเคเรามีคบไฟแล้วเราพร้อมละเราเหลือไปหาเสบียงข้างหน้ากันนะ
ไป ไหนไปดูดิจะ Warden นะจริงก็ออกมาเด้เดี๋ยวไม่กลัวแกหรอกนะ
เพราะว่าตอนเนี้ยเริ่มหิวกันแล้วล่ะ
เออน่าดิ
อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวจะอดตายกันก่อน
เรากินอะไรอ่ะอ้อม
นี่ไงพี่เคนกินน้ำค้างไปก่อนไง
เอาเฮ้ยไม่น่าอิ่มนะ
ไม่อิ่มหรอก
เฮ้ยนี่ diamond
เฮ้ยทำไมมันมี diamond ด้วยล่ะ
อุ้ยเจ๋งจุ้งเบยอุ้ยมีตั้ง 2 เม็ดแน่
เฮ้ย สั่งไม่ก็ไปทำดาบได้นะ
ขอบคุณที่จะทำให้พี่เคนน่ะ
เฮ้ยก็ต้องการดีเขาเป็นหน่วยกล้าไป
เอาเฮ้ย
โอ้โหข้างล่างนั่นมันถ้ำของ Warden นี่นะ
เฮ้ยนี่มันของจริงนี่อ้อมแล้วเราจะรอดได้ยังไงอ่ะ
ไปดูก่อนไปดูก่อนตรงกลางมีอะไรพี่เคนขึ้นไปดูก่อนดิ
เฮ้ย อะไรอ่ะน่ะแปลกๆนะ
อะไรแปลกๆอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย Warden ตายแล้ว
เอาเฮ้ยใครเป็นฆาตกรน่ะ
ใครฆ่า Warden น่ะ
ใครเป็น impostor อ้อมแน่เลย
ไม่ใช่เขาก็เพิ่งมาเหมือนพี่เคนนั่นแหละ
โอ้ไม่น่าสงสารคุณ Warden จุงเรามาช้าไปอ่ะ
เฮ้ยที่ตัว Warden มันมีประกายสีฟ้าๆแบบ glitter ลอยขึ้นมาด้วยล่ะ
เอาเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย Warden มันเอาอะไรออกมาเฮ้ยวิญญาณ Warden พี่เคนเราได้วิญญาณของ Warden มาแล้ว
ยังหลอนนะอ้อม
Warden Soul
อ้อมควักวิญญาณเขาออกมาจากตัวเขาเลยอ่ะนะ
เปล่าเขาแค่คลิกขวามันก็ลอยขึ้นมาให้เขาแล้วอ่ะ
โอ้ยสยดสยองจุงเบย
แสดงว่ามันน่าจะมีตัวสุดท้ายอะที่เพิ่งตายไปอ่ะ
เฮ้ย ดูนี่ดิของเต็มเลยเฮ้ยโดก่อนแย่งแย่งแย่งเฮ้ยของดีมีน้อย
เฮ้ยในกล่องมีสมบัติโดไปเลยพี่เคน
เฮ้ยขายเร็วใครได้
เอาไปใช้ในมิติของ Warden กันนะวิมันมีหนังสือวิกิให้ด้วยล่ะแล้วก็ชุดเกราะเหล็ก
อ้าวฝั่งนี้ก็มีเหรอ โอ้โหอุตส่าห์แย่งแทบตาย
ขน มปังนี่แบบว่าเฮ้ยมีให้กินเยอะแยะล่ะแต่เขาบอกว่าในมิติของ Warden ก็จะมีของกินของพวก Warden เหมือนกันนะซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเก็บมากินได้เหมือนกัน
จริงดิเราจะเปิดพิสดารอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่เราจะไปเปิดพิสดารกันที่มิติ Warden กันนะ
โอ้โหอย่าลืมพกยาแก้ท้องเสียไปด้วยนะ
<laughs> อันนี้กินได้หมดแหละขอบอกกระเพาะแข็งแรงมากเดี๋ยวแป๊บนึงเขาไปเปิดประตูมิติก่อนเราต้องใช้วิญญาณของ Warden เนี่ยเปิดประตูมิติ Warden นะคะคล้ายๆกับไฟแช็กกันเนาะ
โอ้โหเบลเลอร์เลยนี่มันของจริงนี่นะ
คงไม่ใช่ Nether ใช่ป่ะมันไม่ใช่ Nether มันเหมือนเป็นมิติของ Warden อีกมิติหนึ่งเลยล่ะ
แต่สีมันไม่ใช่ Nether นะต้องไปลองดูวะเนี่ย
เอ้าพี่เกมไปเหยียบทำไมอ่ะ
นี่นะนี่นะซ้ำศพต้องซ้ำศพนี่แก้แค้น
<laughs> อย่าไปซ้ำเติม Warden เขาดิ
แก้แค้นแก้แค้นเลยไม่แน่
ไม่สงสารมันมั่งเหรอ
ไม่มีทางสงสารมันหรอกมันทำพี่เคนมาเยอะ
มันก็ไม่เคยสงสารเราเหมือนกัน <laughs> นี่พี่เคนขนแกะตรงนี้ก็มีนะไปทำเตียงได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเขาต้องหากล่องสมบัติก่อนนะตอนนี้ยังมีสมบัติให้เราเก็บอีกไหมนะเราไม่ต้องกลัว
ว้าวดีจุง
Warden เกิดแล้วนะคะเพราะว่า Warden เนี่ยเขาได้ตายไปแล้วเนาะตายจากโลกนี้ไปแล้วแหละ
สมน้ำหน้า
<laughs> แต่ว่าเราจะเจอเขาได้ในมิติของ Warden ค่ะ
แต่ตัวเมื่อกี้ตายแบบไม่ไปผุดไม่ไปเกิดเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องเจอกับพวกซอมบี้ skeleton แมงมุมอะไรประมาณนี้นะ
ไอ้แค่นี้ละจิ๊บจิ๊บบอกเลยมาเป็นล้านก็ได้
เพราะว่าพวกนี้มันก็อยู่เฝ้าสมบัติเหมือนกันนะมีกางเกงเพชรด้วยเหรอ
ไอ้พวกแกแอบซ่อนอะไรไว้จงเอามาให้ซะดีๆ
อุ๊ยแต่ของบางอย่างเราเก็บมาก่อนแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์กับมันหรอกนะแต่ว่าเอาเก็บไว้ก่อนละกันโอเค ตอนนี้ได้กางเกงเพชรมาแล้ว
สักวันมันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวเขาลองไปดูข้างล่างก่อนดิมีกล่องแล้วปะเนี่ยไหนดูดิโอ้ยมีสองกล่องตรงนี้โอ้ยมีกางเกง enchant เพชรแล้วก็มันมี sculk เลยนะพี่เคนมาเก็บบล็อกเลยดิ
กำลังไปกำลังไป
บล็อกในกล่องอะเก็บมาให้หมดเลยนะเพราะว่ามันเอาไป craft ของได้นะ
โอ้โหในกล่องนี้มาอะไรกันแล้วเนี่ยอุ้ยมีของ enchant ด้วยเหรอ
เยอะเยอะของเขาจะเต็มตัวล่ะ
ว้าวดีจุงเบย
เดี๋ยวพี่เคมาเก็บต่อจากเขาที่
เฮ้ยใครยิงพี่เคน
skeleton นะดิ
เฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนอ่ะ
เอามันที่มืดไงมันก็เกิดได้ตลอด
โอ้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  โอ้เจ็บนะเจ็บนะหน่อยเนี่ย skeleton
ดีนะเนี่ยว่าหายหิวแล้วอ่ะระวังระวังข้างหลัง
ไม่แน่จะคุณชาวบ้านเก
แต่กางเกงของพี่เคนข้างหลังนะเดี๋ยวเขาไปดูข้างหน้าเลยดิ
ว้าวขอบคุณนะวันนี้ก็เจ๋ง
โอเคตอนนี้ได้เวลาแล้วล่ะที่เราจะไปมิติของ Warden กันเนาะ
ชเวบเวบวับวับวั
จึกดื้อจึกยืยจึกยืยฟืบ
บ อะจื๋ย
เฮ้ยความมืดครอบงำแล้ว
เฮ้ยนี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย
ดูเหมือนกับว่าเราจะมาอีกฟากโลกแล้วนะ
โอ้โหดูมันฟ้าไปหมดเลยอ่ะ
หน้าตาไม่เหมือนโลกของเราแล้วล่ะ
น่าดีแล้วอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
เหมือนจะอยู่บนปราสาทอะลงไปข้างล่างไหม
เฮ้ยนั่นมันมีก้อนอะไรด้วยอ่ะ
เตรียมปักทอสเลยพี่เคนมันมืดอยู่นะ
หน้าตาแปลกๆเนาะเหลี่ยมๆด้วยอ่ะ
มันเป็น Warden พวกนี้เป็นพวกของ Warden หมดเลย
เนี่ยเหรอไอ้ก้อนๆเนี่ย
แม้แต่ต้นเบอร์รี่นี่ก็เป็นต้นเบอร์รี่ Warden นะซึ่งเราสามารถเก็บกินได้นะคะ
ว้าวของกินนี่นะ
มันจะ drop เป็นเยลลี่มาให้เรานะคะหรือว่าจะ drop เป็นชิ้นส่วนของ sculk มาให้เราเนาะ
อุ้ยสุดยอดวิน่ากิน
ส่วนเจ้าบล็อกเจลลี่เนี่ยเอาไปกินแก้หิวได้นะ
ว้าวแซ่บเลยถ้าจิ้มกับเกลือคงดี
ส่วนชิ้นส่วนของมันเนี่ยก็ไป craft ของได้เจ้าต้นเนี้ยที่เราเก็บเดี๋ยวมันก็จะเกิดใหม่อีกเรื่อยๆนะคะเราก็มาเก็บไปเรื่อยๆเลยแหละ
เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะอ้อมดูดิดูข้างล่างดิ
อยู่ในนี้ไม่อดตายแน่นอนนั่นมันเห็ด Warden
ว้า
เฮ้ยกับไอ้ Warden ที่เป็นนักเวท Warden เหรอ
เอ้าเฮ้ย
มันเป็น golem Warden อ๋อ
เฮ้ยดูดิมันโจมตีไกลด้วยอ่ะอ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
มันเป็น golem Warden พี่เคน
เฮ้ยมัน wind walk ได้เหรอ
มันมุดดินได้มันมุดดิน
อ๋ออุ้ยระวังนะมันมุดดินแล้วมันโจมตีด้วยอ่ะ
ใช่มันทุบพื้น smash พื้นได้อ่ะ
เฮ้ยขี้โกงนี่นะ
โอ้ยดิโอ้มันโหดเฮ้ยแต่มัน drop เนื้อเราสามารถเอาเนื้อของมันเนี่ยไปเผาแล้วก็ย่างกินได้นะคะ
ว้าวสุดยอด
นี่เป็นตัวแก้หิวชั้นดีเลยนะเฮ้ยไอ้หนอน
หวังว่ามันจะไม่ค่อยเหนียวติดฟันนะ
Warden เอ้ยไม่มีหนอน Warden ด้วยเหรอเฮ้ยมันเหมือนกับอะไรนะพี่เคนมาอีกแล้วอ่ะ
เหมือนตรงไหนเนี่ยน่ากลัวจะตายดูปากมันดิ
เหมือนหนอนดักแด้ Warden เลยอ่ะ
เฮ้ยเอามาดูทางนี้ดิมีเห็ดด้วย
เฮ้ยระวังนะตรงเห็ดแต่มันมีเห็ด Warden ด้วยนะไอ้เถาวัลย์อันนี้เราก็เก็บได้นะพี่เคนมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไอเห็ดยักษ์
เฮ้ยมันเป็น golem เหรออ๋อมันเป็นเห็ด
โอ้ยดูดิมันหมุนเลย
เป็น Warden เห็ด
หมุนติ้วๆเลยนั่นท่าโจมตีเขาเหรอเนี่ย
ใช่หมุนเป็นลูกข่างเลยตอนนี้เราเก็บเห็ดไว้ก่อนเนาะเห็ดเอาไปทำเป็นซุปได้เนาะทำเป็นซุปเห็ดได้นะคะเอ้ยเจออีกตัวแล้วโอ้สองตัวนี่นะมันมาลุมเขาอะพี่เคน
โอ้ยโหดเกิน อ๋อข้างล่างมันมีไข่ไงดูดิ
อ๋อ มันมีไข่ใช่ป่ะ
มันเลย spawn ตรงนี้ตลอดเวลาดิ
อ๋อมันเลยเกิดตลอดใช่ไหม
โอ้โหอยู่แถวนี้ไม่ได้ละอ้อมไปกันเถอะ
เขาว่าอยู่ไม่ได้แล้วพี่เคนมันโหดมากเลยมันคอยกัดตลอดเลยอ่ะ
อุ้ย เห็นแล้วหลอนจุงเบย
เอ้ยดูดินี่ไงที่ผลิตไข่ของมันอ่ะแล้วตรงนี้มีต้นเบอร์รี่ Warden ให้เก็บเลยนะมันเป็นเถาวัลย์นะคะ
แล้วก็เห็ดด้วย
เถาวัลย์อันนี้เราสามารถเอาไปจับสัตว์เลี้ยง Warden มาเป็นของเราได้นะเราต้องค่อยๆสะสมไปก่อนเนาะเป็นคล้ายๆต้นเบอร์รี่ของเรานี่แหละ
มาด้วยนะ
นี่เราอยู่แล้วพี่เคนไปคนเดียวไม่ได้ <laughs> เรามาดูบริเวณโซนตรงนี้กันบ้างดีกว่า
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
ไหนไหนไหนอ๋อ baby Warden
ดูดิใส่หมวกด้วย เฮ้ยน่ารักจัง
เป็นลูก Warden เราต้องฆ่ามันพี่เคนเราอยากได้ของจากตัวมัน
เฮ้ยอย่าทำนั้น นั่นน่ารัก
ทยอ <laughs> นี่ไงมัน
โอ้โหไงเงือบเลยทีเดียว
drop ของมาให้เรา
มันคืออะไรอ่ะ
มัน drop พวกเนื้อไปย่างกินได้นะแล้วก็ drop หมวก Young Warden ให้เราได้อะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะเด็ อ้าวมีเขา Warden อยู่บนหัวด้วย
นี่ไงมัน drop จากพวกม็อบไง
กลายเป็นพวกเดียวกับ Warden ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเขาหาอีกตัวให้พี่เคนแล้วกัน
เฮ้ยไม่เป็นไรเกรงใจ
เฮ้ยตัวนึงอยู่ตรงนี้นี่ไงอ๋อมันดูดอีกตัวนึงมันดูดพี่เคน
ใส่เล็กก็ดีแล้วนะ เอาเฮ้ยระวังอ้อมตัวอะไรอ่ะตัวใหม่เหรอ
อ๋อตัวใหม่มันดูดเขา
โอ้ยดูดิดูมันอ้วนขนาดนั้นดิ
เฮ้ยตัวนี้มันมีพลังดูดได้เหรอ
อุ้ยระวังข้างหลังนะอ้อมเร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้ยปล่อยลูกสมุนได้ด้วยเหรอ
พี่เกมมาช่วยแล้ว
เฮ้ยเราหนีไม่ได้นะ
เฮ้ยอ่ะนี่นะนี่นะ
อ๋อมันดูดอ๋อมันดูดกลับมา
โอ้โห ไม่ทันได้หนีเลย
เฮ้ยไม่ให้เราหนีอะพี่เคน
งานงอกแล้วอ่ะ
เราต้องรีบกำจัดมาแล้วเอ้ยเขาจะตายอุ้ยเกือบไปเฮ้ยเฮ้ยไปเถอะพี่เคนอยู่ไม่ได้แล้วแถวนี้มันดุมากเลยอะดูดิ
นี่ต้องตะลุมบอล น่าดิ
โอ้โหมีพลังคล้ายๆกับอีวอลเกอร์เลยนะเอ้ยหลบก่อนหลบก่อนมันมีหลายตัวมากเลยอ๋อมันมีไข่อยู่ตรงนี้
ว้าวคืออะไรกันน่ะ
อ่ะมันคือไข่เจ้าหนอน Warden ไง
โอ้ยน่ากลัวจังเลยอยู่ห่างๆมันเถอะ
มันเกิดอยู่เรื่อยๆนะนี่มีต้นไม้ของ Warden ด้วยต้นไม้ Warden นี่เราสามารถตัดไปสร้างบ้านได้ด้วยนะแต่ว่าวันนี้ก็คงจะยังสร้างบ้านไม่ทันนะเนาะหาสมบัติไปก่อนละกันวิเราได้ชิ้นส่วนคริสตัลมาแล้วเป็นคริสตัลสก๊อกนะคะเราสามารถเอาไป craft เป็นพวกอาวุธของพวก Warden ได้เนาะวิพี่เคนทางนี้เร็วทางนี้เฮ้ยเขาเห็นอะไรบางอย่างอะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นี่ไง baby Warden
เฮ้ย
ได้หมวกให้พี่เคนอีกใบหนึ่งแล้ว
ทำไมตัวแล้ว ว้าวขอบคุณนะ
มันไม่ดุอะเนี่ยตัวเนี้ยดูดิ
เอาจะน่ารักซะด้วยซ้ำ
เฮ้ยมันสู้ง่ายอยู่นะพี่เคนมาเอาแล้วหมวกของพี่เคนอยู่ตรงนี้
ไหนขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ใส่หมวกเลย
อ๋อหอนี่มันอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเขาเก็บของเพิ่มกันนี่เรามีเยลลี่กินไม่จำกัดเลยนะ
เดี๋ยวพี่เคนใส่เสร็จแล้วมาขวิดกันมาอ้ำ <laughs> นี่แน่
จะมาควิดกันทำไมล่ะ
สู้กันเถอะนี่เอาเขาขวิดกันเลย
มันเป็นเขาปลอมมาควิดทำไมอะ
เฮ้ยย่านี่แน่นี่แน่
กินซุปเห็ดไหมทางนี้ทางนี้ก่อนพี่เคนเขาเจอกล่องอีกใบหนึ่งแล้วอุ้ยนี่ไงมีคริสตัลให้เราเก็บด้วยล่ะ แต่ว่ายังไม่เจอพวกเพชรทองพลอยเลยนะเหมือนกับว่าที่นี่จะไม่มีหรอแต่ว่ามันก็มีเมล็ดผักให้เราเก็บไปปลูกด้วยเนาะเฮ้ย Warden เห็ด
แน่นะถ้าเราหาไปเรื่อยๆอาจจะเจอของเจ๋งๆก็ได้
อุ้ย Warden เห็ดมันสู้
เอ้ยระวังนะ โอ้ยหมุนติ้วเลย
อ๋อหมุนติ้วติ้วติ้วเลย
นึกว่าตัวเองเป็นลูกข่างเหรอ
ท่าทางจะดุเหมือนกันนั่นแหละโอเคเรามา craft ของกันต่อดีกว่าเนาะอ๋อมาลอง craft ของรวมกันก่อนเนาะเอาเศษเจ้า sculk เนี่ยมารวมเป็นแท่งคริสตัลนะคะแล้วเอาเข้าไป craft 2อันกับ stick แบบนี้ค่ะจะได้ดาบ Warden มาเนาะ
โอ้โหดาบ Warden ก็มา
ต้องไปลองแล้วว่ามันแรงแค่ไหนแรงกว่าดาบเพชรหรือเปล่านะ
ว้าวอย่างเท่เลย
พอดีนึกออกแล้วว่าจะต้อง craft อะไรต่อนะแล้วก็ใส่เข้าไป3อันแล้วใส่ stick เราจะได้ขวาน Warden มานะคะไม่รู้ว่าเจ้าขวาน Warden เนี่ยมันจะตัดได้เร็วดีพอๆกับพวก pickaxe เหล็กหรือเปล่านะลองตอกดิมันก็ตอกได้เร็วนะปกติอะเนาะมันก็เหมือน pickaxe เหล็กกันแหละแต่มันก็ทนดีนะ
โอ้ยดูสิถ้าเราสร้างบ้านด้วยพวกบล็อกเห็ดนี่นะคงสวยน่าดูเลย
เขาว่าจะสร้างเป็นบล็อกไม้ Warden มากกว่านะพี่เคนแล้วก็เนื้อเจ้า baby Warden เนี่ยเราก็มาเผากินได้นะคะโอ้ยเขาบอกว่าเป็นยาชูกำลังชั้นดีหรือป่ะเนี่ยแบบยิ่งหิวหิวกินปุ๊บไปอิ่มปั๊บอะไรเลยปะ <laughs> คล้ายๆกับพวกแบบที่ให้พลังงานสูงหรือว่าโปรตีนสูงอะเนาะ
โอ้โหน่ากลิ่นแล้วนะโอ้โหหอมฉุยจากเตาเลย
แต่ตอนแรกไม่น่ากินเลยนะเนื้อมันสีเขียวอ่ะ
แค่เห็นก็ไม่น่ากินละ ต้องหลับตากินนะปิดตาไปเลยยิ่งดีนะป้อนหน่อย
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ค่อยหิวเลยนะไม่เป็นไรพี่เคนเขาแบ่งพี่เคนไว้ก่อนนะ
ไม่แน่นะอ้อมอาจจะอร่อยมากเกินกว่าที่คิดก็ได้นะ
มันจะอร่อยกว่าเนื้อหมูที่เรากินอีกเหรอ
ของมันแน่อยู่แล้วต้องลองชิมดูเนื้อ Warden เนี่ย
มันต้องเปิดพิสดารใช่เปล่า
แล้วก็ไม่น่ารอดนะตุ้ย
เฮ้ยมันไม่ได้มีพิษนะมันเผาแล้วทำชามซุปก่อนแล้วก็ใส่ชามกับเห็ดลงไป ไอ้ออกมามันก็จะเป็นซุปเห็ดธรรมดาเนาะอันเดี๋ยวเอ้ยมันคือแบบคล้ายๆกับเห็ดแดงกับเห็ดน้ำตาลหรือเปล่าอ่ะโอเคแต่ว่ามาในโลกนี้มันก็มีเห็ดให้เรากินตลอดอะเนาะมีซุปให้เรากินเหลือแหล่นะ
ชีวิตดีดี
นี่เนี่ยเขาแบ่งเนื้อ Warden ให้พี่เคนกิน
ว้าวไหนไหนไหนขอลองชิมหน่อยโอ้โห
ยังไม่หิวเลยเขาอ่ะเขายังอิ่มอยู่เลยอ่ะ
สดๆจากเตาเลยเหรอ ว้าวน่ากินจุงกำลังร้อนๆเลย
เขาว่าวันนี้เราพักกันก่อนดีมากเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยไปฟาร์มของกันเพิ่มแล้วกันก็โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็เล่น Survival เอาชีวิตรอดในโลกมิติของ Warden ไว้แค่นี้กันเนาะเดี๋ยวถ้าคราวหน้าเนี่ยเราก็จะไปฟาร์มของกันเพิ่มต่อนะคะแล้วก็ไปจับสัตว์เลี้ยงพวก Warden มาเลี้ยงกันต่อนะถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งเนี่ยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย